เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนในใจของคุณเนี่ยเวลาที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยเขาจะคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรในตัวคุณนะคะ และเขารู้มองดูคุณเป็นคนยังไง รู้สึกยังไงกับคุณบ้างในตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใบแรกนะ เป็น Knight of Swords เขาคนนั้นรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งไม่อยู่กับที่เลยอะ่ะ เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วเด็ดขาดชัดเจน บางครั้งก็จะดูอารมณ์ร้อน บางครั้งก็จะแบบ เอาแต่ใจตัวเองบ้างก็มีนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มองการไกล คุณคิดถึงอนาคตค่ะ Wheel of Fortune Queen of Wands คุณเป็นคนมีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีแบบมีแผนในการใช้ชีวิตเป็นอย่างดี หรือไม่เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยน่าจะมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ได้นะคะ ทั้งเรื่องท่าที่การงานเรื่องครอบครัว อะไรพวกนี้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีเซ็กแอปเพีลสูง มีเสน่ห์ดึงดูด โดยเฉพาะตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนเซ็กซี่มากนะคะทำงานเก่ง แล้วก็มีชื่อเสียงในวงสังคม การงานดูประสบความสำเร็จมากๆเลย แล้วคุณ Knight of Knight of Swords กับ Queen of Wands คือคุณทำงานเก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรได้เด็ดขาดรวดเร็ว อาจจะใจร้อนไปบ้าง แต่ก็ ดูมี การวางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะ Page of Wands คุณเป็นคน ชอบคิดอะไรใหม่ๆ มีความเป็นเด็ก บางครั้งก็ดูแบบอาจจะเอาแต่ใจบ้างแต่ เหมือนกับว่า ถ้าหากว่าคุณอยากได้อะไรหรือคุณอยากทำอะไร คือคุณจะลงมือทำทันที คุณจะไม่รอช้าหรือไม่รอให้เวลามันผ่านไปนานนะคะ ที่แน่ๆตัวคุณเป็นคนเก่งมากในสายตาเขาเลยในตอนนี้นะ เป็นคนที่มีครบทุกรสในคนเดียวกันเลยอะ่ะ เป็นผู้หญิงที่มีความเก่งแล้วก็มีความแข็งแกร่งเหมือนผู้ชาย ไม่กลัวไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาเลยอะค่ะ เอ่อถ้าหากว่ามีอุปสรรคปัญหานี่คือคุณเนี่ยสามารถวิ่งชนกับปัญหาได้ แล้วก็สามารถจัดการได้ทุกอย่างเลยด้วยก็ว่าได้นะ เออแล้วก็เป็นคนที่มีครอบครัวที่ดีนะคะ ถ้าหากว่า คุณอาจจะมีเป็นครอบครัวใหญ่ พลังงานคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ เออพื้นฐานครอบครัวก็ดีค่ะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า การได้อยู่กับคุณเนี่ย มันรู้สึกสบายใจ เหมือนเหมือนบ้านที่เขาอยากจะกลับในทุกๆวัน Knight of Pentacles เนี่ยคุณหาเงินเก่งด้วยเนาะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลย หรือคุณเนี่ยสามารถส่งเสริมเขาได้ในทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ อ๋อสิบถ้วย The Star คุณ เขาคิดถึงคุณด้วยเนี่ยตอนนี้เขาคิดถึงแล้วก็คิดถึงมาก เขารู้สึกภูมิใจในตัวคุณนะ จากหน้าไพ่เนี้ยเขาอยากจะให้คุณมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขาจริงๆเลยอะเร็วๆด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่ได้แบบคบหากันจริงจัง คือเขา วางแผนอนาคตไว้แล้วนะคะว่าถ้าหากว่าเขาจะมีครอบครัวหรือเลือกใครสักคนเนี่ยมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยจะต้องเป็นคุณเท่านั้นเลย คุณเป็นคนสวย เป็นคนที่ ใครๆก็อยากเข้าหา เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วการที่ได้อยู่กับคุณนะมันรู้สึกสบายใจ คุณเป็นคนที่ สามารถเยียวยาจิตใจ เยียวยาร่างกายของเขาได้เป็นอย่างดีอะ ทุกอย่างมันตรงจริตกับเขาหมดอะ เคมีที่เข้ากันได้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารู้สึกว่า คนคนนี้แหละใช่เลย คนที่เขาอยากจะให้มาเป็นคู่ชีวิตนะคะ อืม ในบางครั้งคุณก็มีความเป็นเด็กเนาะ คุณอาจจะมีน้องหมาน้องแมวที่เลี้ยงด้วยกันด้วยก็ได้ คุณเป็นคนขี้อ้อนค่ะ บางครั้งอ่ะ อืม ตัวคุณมีครบทุกรสเลยนะ ในความรู้สึกเขาเนี่ย <coughs> เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยสามารถ การที่ได้อยู่กับคุณแล้วมันสบายใจสุดๆอ่ะ เออ เหมือนได้อยู่บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว เขาอยากจะมีลูกกับคุณนะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน หรือถ้าคุณเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับมาหาลูกๆ อยากจะมา เอ่อ มีใช้ชีวิตมีความสุขอยู่ด้วยกันนะคะ นี่ไงคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อิสระเสรี แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาคุณและเขาไม่ได้มีประเด็นปัญหานะ เป็นคู่กันหรือกำลังพูดคุยกันนะ เขารู้สึกว่าการได้คบกับคุณนะมันไม่ ไม่ถูกกดดัน คุณให้อิสระให้ชีวิต ให้ความเป็นส่วนตัวของเขาได้ดี แต่ก็ให้ความเป็นครอบครัวได้เติมเต็มได้เช่นกันนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ช่วยส่งเสริมเขาในเรื่องงานของเขาด้วย การที่ได้อยู่กับคุณเขารู้สึกว่าคุณน่ะส่งเสริมให้ชีวิตเขาดีขึ้นในทุกๆเรื่องเลย เนาะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มองการไกลค่ะ คุณจะไม่อยู่กับที่ ไม่หยุดนิ่ง คุณจะมีอะไรพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เป็นคนที่ไม่มีใครเหมือน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ แต่ที่แน่ๆเป็นคนที่มองถึงความก้าวหน้าของชีวิตอยู่เสมอ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีอะไรใหม่ๆมาให้เขาตื่นเต้นเร้าใจได้เสมอ การที่อยู่กับคุณมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ เขาไม่เบื่อเลย กับการได้อยู่กับคุณ เขาอยากถ้าหากว่าตอนนี้คุณไม่ยังไม่ได้เจอกันหรืออยู่ไกลกันนะคะ เพราะมันมีไพ่ ความห่างไกลสองไม้เท้าเนาะ เขาคิดถึงคุณมากเลย เขาอยากจะเจอคุณมากเลยนะ อยากจะ เอ่อได้พูดคุยได้ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ แล้วก็คิดถึงคุณในทุกๆเรื่องที่ความเป็นคุณน่ะ คุณคือที่หนึ่งในใจเขาเลยค่ะนะ พอตอนนี้เขารู้สึกได้เลยว่าการได้อยู่กับคุณมันคือความสุขที่สุดในชีวิตแล้ว มันคือความมั่นคงทางชีวิต คุณส่งเสริมเขาในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องครอบครัว ความเป็นพ่อแม่ที่สามารถจะช่วยดูแลครอบครัวได้ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายใจให้อิสระเสรีกับเขา ไม่กดดันนะคะ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้เนาะ มองหน้าไพ่แล้วดีมาก เขามองคุณดูดีมาก แล้วดูจากหน้าไพ่เนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีความห่างไกลกันเนาะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มคุยกัน แต่เขาเนี่ยวาดฝันกับคุณไปถึงอนาคตถึงการสร้างครอบครัวแล้วนะ ดูไม่มีความสัมพันธ์ที่เป็น toxic สักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เจ็ดไม้เท้าเนี่ย คุณจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่ง แก้ไขสถานการณ์ได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็ไม่กลัว แล้วก็ไม่ย่อท้อต่อปัญหาที่เข้ามาเลย การที่ได้อยู่กับคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะก้าวข้ามผ่านทุกปัญหาไปได้เลยอะค่ะ ในความรู้สึกเขาเนี่ยมันดีมากเลยนะ จากหน้าไพ่นี้ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกนึกคิดที่เขาคิดเกี่ยวกับตัวคุณในตอนนี้นะ ขอบคุณผู้ติดตามที่รับชมกันมาในทุกๆคลิปที่ผ่านมาด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ